حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اسم آت محمد اسم ولم أسمع قوما محمود الذي وعدته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วย ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้พวกเราได้มีโอกาส มาอยู่ในสถานที่ที่มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ เสมือนในอายะห์ที่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอะซีม แท้จริงแล้วเนี่ย ท่าน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ถูกส่งมาให้อยู่บนพื้นฐานของการมีมารยาทที่สูงส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีมารยาทที่สูงส่ง เป็นสิ่งที่ มุสลิมมุมินทุกคนเนี่ย จะต้องให้ความสำคัญ จะต้องให้ความตระหนักถึงมารยาทที่สูงส่ง เพราะ มารยาทอันสูงส่งนั้นเนี่ย มันจะทำให้ มุมินคนหนึ่งเนี่ยเป็นบ่าวผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบ่าว ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง ให้ความเมตตา ทรง ให้เกียรติ เพราะเขาเนี่ยเสมือนกับว่าเขาเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่แท้จริงเขาเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่สูงส่งเสมือนไหน มีหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีถูกถามนะครับเกี่ยวกับ ผู้ที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลอักซรุมายุดคิลุนนาสอัลญันนะฮ์ฟะกาลตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุก วะซุอิลาอันอักซรมายุดคิลุนนาร มายุดคิลุนนาสอันนารฟะกาลอัลฟะฮม วัลฟัรจ รอวาฮูติรมิซี ในหะดีษนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถาม นะ ท่านได้ถูกถามว่า โอ้ท่านนบี ส่วนใหญ่นะครับ จากส่วนใหญ่ผู้ที่ หรือมนุษย์ที่นะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีใครบ้าง ท่านนบีก็กล่าวว่าตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุกนะคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และคนที่มี จรรยามารยาทที่งดงาม แล้วก็ท่านนบีก็ถูกถามอีกว่าแล้ว จากส่วนใหญ่ของมนุษย์ที่ได้เข้านรก ของอัลลอฮ์เนี่ยคือใครบ้างนะท่านนบีก็บอกว่านะคนที่มีปัญหาในเรื่องปากของเขาและคนที่มีปัญหาในเรื่องอวัยวะเพศของเขา จะเห็นได้ว่านะจรรยามารยาทที่งดงามอัลคุลุกนะอัคลากที่ดีงามเนี่ยจะอยู่ควบคู่กับความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้ยกระดับนะผู้ที่ มีมารยาทที่ดีเนี่ยเท่ากับคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าคนที่มีมารยาทที่ดีนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่นะมารยาท ที่เกี่ยวข้องกับ คนคนหนึ่งตัวของตัวเองแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนนะมันพ่วงกับคนรอบข้างของเขา โดยเฉพาะการนำเสนอมารยาทที่ดีกับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม กับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเสนอมารยาทที่ดีแก่พวกเขาด้วยเช่นกัน นะครับ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาไปขึ้นลิฟต์ นะขึ้นลิฟต์กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่มุสลิมแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นมุสลิม ระหว่างเข้าไปในลิฟต์เนี่ย2 ต่อ 2เนี่ยผู้ชายก็ได้แต่ลดสายตาลงต่ำแล้วก็ก้มหัวลงนะครับไม่ยอมที่จะเงยหน้าที่จะดูผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ถามกลับไปว่า แล้ว โทษนะคะฉันเนี่ยไม่สวยหรืออย่างไรทำไมท่านเนี่ยไม่มองฉันเลยไม่ดูฉันเลย นะ ผู้ชายคนนั้นก็ตอบกลับไปว่า ศาสนาของผมเนี่ย ห้ามไม่ให้มองผู้หญิงเพราะว่ามันจะเกิดความปั่นป่วนมันจะเกิดความชั่วร้ายมันจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าผู้ชายไปมองผู้หญิง นะหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกสะกิดใจอะไรบางอย่างก็เลยศึกษานะครับศึกษาอันอิสลามว่า ศาสนาอิสลามเนี่ย มีคำสอนยังไงทำไมบุคลิกของผู้ชายมุสลิมเนี่ยถึงไม่มองผู้หญิงนะสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ประจักษ์ถึงสัจธรรมแล้วก็เข้ารับอิสลามไปในที่สุด นะครับนั่นคือมารยาทบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องใช้คำพูดที่เยอะแยะมากมายเพียงใช้พฤติกรรมนะ กิริยามารยาทเนี่ยออกไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกับ นะคนที่พร้อมที่จะเข้ารับอิสลามด้วยการชี้นำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พี่น้องจากกรุงเทพเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับมีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียนแพทย์ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งรับประทานอาหารกับ หมอนะครับเป็นอาจารย์หมอที่สอนเขาเนี่ยนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็เด็กมุสลิมคนนั้นเนี่ยนักศึกษามุสลิมคนนั้นเนี่ยเกิดจามขึ้นมาอัชชิวแล้วก็เขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับหมอที่นั่งทานข้าวด้วยกันเนี่ยก็แปลกใจโทษนะครับเมื่อกี้ท่านกล่าวว่าอะไรและมีความหมายอย่างไรเขาก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ หมอคนนั้นก็แปลกใจ ว่าหลักการอิสลามเนี่ยสอนถึงขนาดนี้ เพราะหมอเนี่ยเขาจะรู้ว่านะในช่วงที่อาชิวครั้งหนึ่งเนี่ยนะมันจะทำให้หัวใจคนเนี่ยหยุดเต้นไปชั่วขณะ แล้วถ้าหากว่าเราจามหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากหมอคนนั้นเนี่ย ฉงนใจกับสิ่งที่ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็ทำความเข้าใจเริ่มที่จะเอาเรื่องของอิสลามเนี่ยมาศึกษา มาเปิดอ่านแล้วก็มาศึกษาแล้วก็มาดู จนกระทั่งสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผู้ชายคนนั้นหมอคนนั้นเนี่ยก็เข้ารับอิสลามเช่นกัน นั่นคือความสวยงามของมารยาทของอัคลากที่อิสลามได้สอนให้กับ <coughs> พวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย จรรยามารยาทที่ดีเนี่ย แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยอิสลามให้เราเนี่ยนำสิ่งกีดขวาง สิ่งที่มันอยู่บนท้องถนนเนี่ยเล็กๆน้อยๆเศษเบื้องนะก้อนหินเศษไม้เนี่ยให้ออกจากขวางทาง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พี่น้องเราเนี่ยเกิดอันตราย นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นนะอีหม่านที่น้อยมากที่ต่ำแต่ว่ามันบ่งบอกถึงจรรยามารยาทที่สูงส่ง นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าสวรรค์เพราะเขาเนี่ยเอาน้ำให้สุนัขดื่ม ในขณะเดียวกันผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยเข้านรกเพราะไปทำซอเลมไปกักขังแมวเอาไว้จนกระทั่งแมวตัวนั้นเสียชีวิต ซุบฮานัลลอฮ์นะครับนี่คือมารยาททั้งหมดที่อิสลามสอนให้กับ พวกเราทุกคนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในวิถีชีวิตประจำวันของเรานะครับเพื่อให้เกิดนะความสวยงามการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนะครับแล้วก็มีหะดีษอีกที่ท่านนบีก็บอกว่าอินนามาบุอิสตุ ลิอุตัมมิมะมะคาริมิลอัคลาก แท้จริงแล้วเนี่ยฉันเนี่ยถูกส่งมาเพื่อที่จะให้ นะเพื่อที่จะสร้างให้จรรยามารยาทเนี่ย มีความสมบูรณ์ นั่นคือบุคลิกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นน้องๆพี่น้องชาวค่าย ที่เคารพรักทุกคนนะเราในฐานะเป็นมุสลิมผู้ศรัทธา นะอัลลอฮ์ได้วาง เรื่องของอัคลากเรื่องของจรรยามารยาทเนี่ยควบคู่ไปกับความยำเกรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่เกิดความยำเกรงที่แท้จริงถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ใช้บุคลิกภาพที่ดีไม่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์นะไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือต่างศาสนิกเนี่ยด้วยจรรยามารยาทที่ดี นะเมื่อเรารู้แล้วเช่นนั้น เราก็พยายามย้อนกลับมาดูตัวเอง ดูตัวเราเองว่านะบุคลิกของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นบุคลิกของผู้ที่มีชื่อว่าผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนเป็นผู้ที่มีจรรยามารยาทที่งดงามนะครับสมกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้การันตีไว้ว่าเราเนี่ยจะเป็นอุมมะห์ที่จะอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่ชอบหรือที่จะ พูดคุยกับท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสวนสวรรค์ ที่จะ นั่งร่วมโต๊ะกับท่านนบี ที่จะอยู่ใกล้ชิดท่านนบี นะ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีแล้วแน่นอนที่สุดนะครับเราก็จะสามารถที่อยู่กับท่านนบีได้ในสวนสวรรค์ วะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอะซีมบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนัฟอะนีวะอียากุมบิลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮ์อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีมวัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลาม วะอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน พี่น้อง น้องๆชาวค่ายที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับนอกเหนือจากมารยาทที่งดงามที่เราควรที่จะปฏิบัติตามท่านนบีแล้วเนี่ยซุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีนะที่ท่านนบีนำเสนอไว้ให้เป็นแบบให้กับพวกเราเนี่ยเราก็ควรที่จะนำมาปฏิบัติเพื่อให้หัวใจของเราเพื่อให้ ร่างกายของเราเนี่ยเป็นมุสลิมที่มีความสมบูรณ์ เช่นนะครับเช่นเดียวกันในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนชะบาน เป็นเดือนชะบาน เดือนชะบานเนี่ยเป็นเดือนที่อยู่ระหว่างรอญับ กับรอมฎอนแล้วก็เป็นเดือนที่นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือศีลอดมากที่สุด เสมือนไหนที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามโดย อุซามะห์บินซัยด์ อุซามะห์บินซัยด์เนี่ยถามท่านนบีว่าโอ้ท่านนบีนะฉันไม่เห็นท่านเนี่ยถือศีลอดเดือนไหนเลยมากไปกว่าเดือนชะบาน นอกเหนือไปจากเดือนรอมฎอนที่บวชเต็มที่ถือศีลอดเต็ม นะ แสดงว่าชะบานเนี่ยท่านนบีเนี่ยถือศีลอดเยอะมากถือศีลอดเยอะมากนะครับในเดือนชะบาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยตอบนะอุซามะห์ไปว่า ذلك الشهر يغفل الناس عنه بين الرجب وشعبان بين الرجب ورمضان นะ بين الرجب ورمضان يغفل الناس وهو شهر ترفع الأعمال إلى رب العالمين وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم ในเดือนนี้เนี่ยท่านนบีบอกว่าเป็นเดือนที่หลายคนเนี่ยหลงลืมเผลอเรอกับเดือนชะบาน เพราะอะไรเพราะในสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยสมัยอาหรับยุคก่อนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเดือนรอญับ เพราะเป็นเดือนนะเดือนต้องห้าม แต่ว่าในเดือนชะบานเนี่ยถูกทอดทิ้งไปถูกเผลอไปนะเพราะอยู่ระหว่างหลังจากรอญับชะบานแล้วก็เป็นรอมฎอนไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนบีก็บอกว่าเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่หลายๆคนเนี่ยเผลอหรือ ฉันก็เลยให้ความสำคัญมันและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นอัลลอฮ์เนี่ยจะยกอามันการงานในเดือนนี้ด้วยในเดือนชะบานเนี่ยแล้วก็ฉันเนี่ยชอบรักที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยกการงานของฉันในขณะที่ฉันเนี่ยถือศีลอด เพราะฉะนั้นการถือศีลอดนะครับ 7-8 ชั่วโมงที่เราถือศีลอดกันเนี่ยนะในระหว่างนั้นเนี่ยท่านทำอามานความดีท่านมีอัคลากจรรยามารยาทที่งดงามแสดงปฏิกิริยา ที่ดียังไงกับใครยังไงเนี่ยท่านจะได้รับความดีและก็อามานของท่านในวันนั้นเนี่ย จะถูกยกแล้วก็ตอบรับนะผลบุญก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเพราะเป็นวันที่เราถือศีลอดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาช่วยกันรณรงค์ให้ตัวเราเองครอบครัวของเราพี่น้องของเรานะครับถือศีลอดกันเยอะๆในเดือนชะบานเพื่อว่าเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็พยายามที่จะศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เยอะให้มากด้วยเพราะเป็นการรำลึกและก็ท่านนบีก็จะศอลาวาตให้กับเรากลับเป็นทวีคูณอินนัลลอฮ์วะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนะวะฮะบีบินะวะชะฟีอีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะอะดาอัดดีนอัลลอฮุมะอันซุรอิควานินาฟีกัซซะฮ์วะฟีกุลมะกานอัลลอฮุมะอันซุริลอิสลามวัลมุญาฮิดีนฟีฟะลสตีนวะฟีกุลมะกานมินมะชาริกิลอัรฎิวะมะฆาริบิฮาอัลลอฮุมะอันซุรฮุมنظرا عظيما وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة الفردوس ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.